เอาเงินน้องไปประมาณแสนกว่า
ใครอ่ะ
ไอ้สองตัวเฮี้ยแล้วมาโดนพวกผมกระทืบตายเนี่ยในแลนเลยก็เลยจับมาเนี่ย
มันอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
มันไม่มีแก๊ง แล้วผมมีอะไรจะเล่าให้พี่ฟังด้วยแบบเฮี้ยจัดเลยแต่มันพูดไม่ได้พี่ ค่อยบอกไอ้สองตัวเฮี้ยนั่นอ่ะจะเอาไง ให้พี่ไปคุยเลยผมรอพี่มา
เดี๋ยวผมตามให้ที
มันกำลังมาพี่โทรละ
เรียกผมเรียกแสนเดียวนะ
ถ้าไม่จ่าย M1 ก็ขอหาย2อันเลย ไวเบรับมา90,000บางทีเมื่อวานเนี้ย101,000อ่ะรับ5อันอ่ะ ใจเย็นจัดเลย กำไรกระตกอันละ20,000อ่ะ
เออ
ไม่ต้องฟาร์มให้เหนื่อยอะไรมากก็จกปูนของเราไปด้วย
เดี๋ยวซ้ำเลี้ยงเดี๋ยวซ้ำเลี้ยงเดี๋ยวซ้ำเลี้ยง
โอเคครับ ป่าจัด หัวเรือโคราชครับผม
ตอนเลขอะไรนะ
เลข788ดูดิ22อัน22กล่องคูณบูบูบาบาบู260,000 40,000
แป๊บนึงตัวมันไกลไป
260,000 40,000 700,000 800,000โอเคครับ
แป๊บนึง
800,000ละ
ฮัลโหลฮังเลเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ฮังเล
300ไหมพี่
ไม่
ฮัลโหลไอ้สายฟ้าว่าไงน้อง
โจ๊กมันกินตรงนี้ได้ไหม
ฮัลโหลสายฟ้าว่าไงน้องสายฟ้าว่าไง
อะไรนะ
เออพี่อยู่แลนเขียวเนี่ยน้อง
FC
อยู่นี่แน่แลนเขียว
จะเลื่อนแบบพี่ให้ได้ครับ
ใครอะให้หาผู้หญิงคนไหนอะ แอบฟังแอบฟัง ก็มีก็ไม่รู้แก๊งอะไรนะ มีหัวผู้หญิงสีฟ้าออกม่วงๆป่ะ คือใครวะ FC ครับวันนี้ผมจะเลี้ยงแบบพี่ได้ครับน้อง ใครอ่ะ สีฟ้าออกม่วงๆมีด้วยเหรอไม่มี
อะไรให้ใหญ่อ่ะ
หมอทำให้ไม่ได้อะดิ
อะไรใหญ่เหรอ
คือว่าฮังเลได้ รับสารมาบอกว่าให้โตให้1 ชั่วโมงให้เป็นผู้ใหญ่1 ชั่วโมงครับ
อ๋อ
ซัมเมอร์ทำให้ฮังเลโตได้หรือเปล่า
อุ้ย อุ้ย
หมอที่นี่ทำให้ไม่ได้ครับ
อุ้ยอยากให้อะไรโตเหรอ
มีหมอคนนึงอะหมอสายฟ้าเขาทำเป็นจากเด็กกลายเป็นผู้ใหญ่ ขนาดเขายังใช่เขายังเปลี่ยนจากทอมเป็นเธอได้เลย
ฮะ ทำไงครับ
เอ้าไม่ยากครับลองไปอยู่กับน้องผมสองสองเลย
ฮะ
<laughs>
โทษทีครับโทษทีโทษทีโทษทีครับ ลองโทรไปหาสายฟ้าดูครับ จิตแพทย์คนเนี้ย
ใช่หรอ
ใช่ครับเขาเปลี่ยนได้ทุกอย่างเปลี่ยนจากทอมเป็นเธอ
อ๋อเห็นพี่เขาโทรมาด้วยเพิ่งเห็น
อืม
อุ้ย
มาลีตัวฟรีโคราช
โอเคครับเดี๋ยวจะโทรหาพี่สายฟ้าดูครับ
ครับผมเขาเปลี่ยนได้ทุกอย่าง เปลี่ยนจากทอมเป็นเธอ เปลี่ยนได้ทุกอย่างเปลี่ยนตรงไหนอยากให้เปลี่ยนตรงไหนเขาเปลี่ยนให้ได้หมดเลย
ใช่เหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาไปเคยเป็นหมอเก่า
โอ้
จุ๊บ
ค่ะ จุ๊บ
โอ้โห
จุ๊บค่ะ
ชอบหรือเปล่าครับ ชอบหรือเปล่า ชอบหรือเปล่าครับ พี่ชายชอบ โอ้โห โอ้โห คือเออยังไง
ไม่ครับไม่ครับเห็นได้ยิน
ปาครับ
โอ้โห
โห
อืม
หนูรู้แล้วหนูได้ขออีกสัก3 ทีได้ไหม
อ่า
หนูรู้แล้ว ขออีก3 ทีนี่โตเลยอีกสาม
แล้วหนูแต่งตัวอะไรเนี่ย
ทีโตเลย
นั่นอ๋อมันเป็นชุด
ขอไม่เอา3 ทีละขอจุ๊บว่าแบบนั้น
แล้วไอ้นี่
ทีได้
แล้วไอ้บอสมาไงวะเนี่ย
จุ๊บแบบ
ดูดิ
จุ๊บแบบ
แก๊งไอ้บอลน่ะ
เดิมอะ
จุ๊บ อะไรใครวะ
ขออีก3 ทีครับ
เออ
ต่อดีพี่
ดีครับสวัสดีครับ
สี่แล้วใช่ปะ
อีกสองครับ อีกสองทีครับ
จุ๊บ สุดท้ายแล้วนะ ที่สุดท้ายแล้วนะคะ จุ๊บ
โอ้โหโห
อ้าวเรียบร้อย
เออ
ทำบ่อยๆระวังขายไม่ออกนะหลาน
ถ้า จุ๊บแบบเนี้ย ไปอยู่ที่บ้านไหมคะ
หนูไม่ไปขายใครแล้วแอร์หนูมาตีอ่ะ จุ๊บห้างเลไงจุ๊บได้ คนอื่นไม่ได้
ถ้าจุ๊บแบบเนี้ยไปอยู่ที่บ้านฮังไหมคะ
ฮะ อ่ะอ่ะ ฮังเป็นไรอ่ะอ่ะ อ่ะ
ไปอยู่ที่บ้านด้วยกันไหมคะ
สวัสดีครับ พี่ผมมัน
อ่ะ
สติไม่ค่อยปกติครับต้องขอโทษนะครับ
อ่ะฮังเป็นไร
มึงหวังพี่มึงเองหรือเปล่าเนี่ย
เปลี่ยนไป หลานงง
เดี๋ยวฮังขอโทรหาเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ไปกินข้าวมา
ไปเอารถก่อนก่อนที่จะโทรอ่ะ
เธอ มา
เชื่อเหรอไปกินข้าว
ไม่หนูจะไปไหนเนี่ยฮะ
หนูจะบินแล้วหนูจะไปหา
ได้ไปฟาร์มบ้างไหม
ที่ต่างประเทศ
มันจะไปฟาร์ม
เดี๋ยวขอ
ไปไหนอ่ะ
อยู่
น้องหนู
อะไรนะ อยู่ร้านบนเหรอ
ไม่อยู่เลยน้องหนูติดโอทีเลยนะ
เราจะไปเหรอ
อ๋อปังเหรอไปไหนอ่ะ
คุยกับ ไม่ใช่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
น้องหนูอะน้องหนูมีกี่คน
อ๋ออ๋ออ๋อคนเดียวไอ
เออ
มาลีเราขอนายถ่ายรูปที่ปั้มตอน 2019 ไปกลับครอบครัวบอกจะแอดมาไม่เห็นแอดมีรูปเดะส่งให้ดูในแชร์
ได้ครับส่งมาเลยครับ
เบาหรือเขาไม่อยู่
โควิด
อะไรนะอะไรนะครับ
เป็นโรคติดต่อแต่ถ้าอยากไปไหว้พ่อต้องติดต่อที่ทางไหนอะฮะ
สวัสดี ครับ สวัสดีครับ โควิดเป็นโรคติดต่อแต่อยากไปไหว้พ่อต้องติดต่อทางไหนครับ ติดต่อทางเฟซครับ ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินค่ะ
จะไปไหนครับเนี่ย
โซจะบินไปต่างประเทศครับ
ไฮโซชื่อโซไม่พอไฮโซอีกเนาะ เรา ไป ต่างประเทศนี่คือยังไงไปเล่น training เหรอ
เอา
ก้าเดี๋ยวมานะก้า
ไปหาลูก
โอเคโอเค
หาใครนะ
ไปหาลูก
อ๋อมีลูกแล้วเหรอ
พี่ต๊อดใช่โซมีลูกแต่ไม่มีพ่อของลูกเนี่ยมีลูก
พี่สายฟ้าบอกให้พี่ต๊อดไปแลน้ำตาลด่วนนะคะ
โอเคครับ โอเคครับ
โอเคค่ะ
โอ้โห มันก็มีเบอร์พี่มันไม่เห็นโทรบอก
อะไรนะคะ
อ้าว
อะไรนะ
อ๋อ
ไป
ได้ค่ะ บอกให้แล้วอะค่ะ
อ้าวทำไมมันยืนตรงนี้อะ
โอเคค่ะ
เป็นไงอะ เป็นไงอะ เป็นไงอะถอยสักทีดีมั้ย
เอามา
ไปไหนเราจะไปไหนเนี่ย
อะไรนะ
เดี๋ยวหนูจะ
เราจะไปไหน
แล้ว
อ๋อไม่ ทางจะไปส่งน้องไปเอารถอะ
โอเค
โอเคครับ
เจอกันนะครับเชอร์บ๊ายบายนะครับ
เจอกันนะคะ
เจอกันครับ
แกล้งชวนเมื่อไปบ้านปูดูเมื่อยังไม่รู้จัก 5,555
ถ้า
นู่นไปแล้ว
มีจงมันอยู่
พี่ตอนรับปูนป่ะครับพี่
รับครับ
มี100ถุงครับพี่
ได้ถุงละพันได้ป่ะ
พัน
ให้พี่เธอ1,000พี่เอาไปตีของ
ได้ครับพี่
ได้น้องชาย เจอกันตู้นะ
ปูนอยู่ในรถครับพี่
โอ้ปูนอยู่ในรถดอก
ใช่ มันไม่หนักพี่มันเยอะ
ได้มา
ถุงละ0.1
มา โทษ พี่เบิร์ดเงินให้ ไอทีมใช่ครับทีม ผมไม่ขาย 1,200ก็ได้กำไรแล้วปะ ถุงตกกำไร20,000 100ถุง เอาหมดอะถุงละพัน มึงอยากตำรวจบางทีมันไม่มีมันไม่ครบไง เลขอะไร ทีม
272ครับ เลขอะไรครับพี่
เลข788ครับ
ครับ
ตอนไหนจะพักแก๊งอ่ะ รออยู่นะ
ครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับพี่
อิจฉาเธอจังเธอเริ่มต้นใหม่ได้ไวส่วนผมยังวนอยู่ที่เดิมไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่ได้ไง
เอาก็ไปซื้อต้นไม้มาปลูกใหม่วะได้เริ่มต้นใหม่ก็ใครแน่นอน ไอ้เหี้ยมึงโง่หรือแกล้งโง่เนี่ยน้องเอ้ย ไปแลนด์ก่อน รอแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งไป
โอเค
รู้จักเหรอสองคนเมื่อกี้
คนไหน
สองคนเมื่อกี้
ผู้หญิงเหรอ
อืม
เพื่อนซ้ำไม่ใช่ไงอันนั้นเพื่อนซ้ำ
สองคนเลยนะ
พี่ต๊อด
ผู้หญิงสองคนน่ะเหรอ
ว่า
เรียกมาคุยบอกไอ้แท็กมา
มีอะไรวะน้อง
พี่โกอยู่ปะ
โกอยู่
น้องในแก๊งเราโดนปล้นอ่ะแล้วทีเนี้ยพวกผมจับโจรได้มันเอาเงินน้องไปประมาณแสนกว่า
ใครอ่ะ
ไอ้สองตัวเฮี้ยแล้วมาโดนพวกผมกระทืบตายเนี่ยในแลนด์เลยก็เลยจับมาเนี่ย
มันอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
มันไม่มีแก๊ง แล้วผมมีอะไรจะเล่าให้พี่ฟังด้วยแบบเฮี้ยจัดเลยแต่มันพูดไม่ได้พี่ ค่อยบอกไอ้สองตัวเฮี้ยนั่นอ่ะจะเอาไง ให้พี่ไปคุยเลยผมรอพี่มา
มาเถอะถ้าเราไม่มามันจะมีปัญหามากกว่านี้
สวัสดีครับ
ไหนคนไหนอ่ะ
ไม่แทงหรอกมามาคุยถ้าเราไม่
มีอาวุธอะไรครับ
ถ้าเรามาคุยมันจะไอ้นี่นะ จะมีปัญหา
คนเสื้อโซเชียลนี่มาเชฟส่วนคนเสื้อขาวนี่ปากฉลามสโนคอย
ก็นี่ไงพี่
ไม่เท่าไหร่นะครับ
ฮันเลโลขายปลาเสร็จประมาณ60,000 กว่าๆครับ
ทั้งหมดแสนแล้วก็กระสุนสายฟ้าอีกอะ
เยอะอีกครับ
แล้วกระสุน
ตอนจับอีก
ก็กระสุนน้องผมอะ
ไม่เขารออีกคนนึงมาคุยอยู่พี่เขายังไม่มา
เอากระสุนน้องไปด้วยเหรอ
ไม่
ผมใช้ยิงไง
ต้องยิงตอนล่าง
ที่แลนด์พอดีเขามาเก็บรถที่แลนด์แล้วบอลลอนบอกว่าเฮ้ยพี่เขาใส่หัวลิงแล้วผมแบบถ้าหัวลิงสองคนผมจำได้เลยว่าผมแทงตายไปตัวนึง
อันนี้ข้างนอกข้างในอ่ะแทงในเนื้อข้างในหรือข้างนอกเนี่ย
คือเขาแทงผมแล้วมันเป็น
ไม่เราไปแทงข้างในหรือข้างนอก
นี่ไงแทงนี่ไงแทง
รู้ว่าใช่อย่างนั้นไม่
เราไม่ผิดอยู่แล้วมัน
ใช่
เรื่องมาแล้ว
แล้วอย่างนี้เอาไปสภามันก็โดนปรับปะ
ไม่เรา
ยัง underground อยู่พี่
underground
อยู่พี่ เหมือนคนนึงเขามีแก๊งหรือเปล่าเขาเลยไม่กล้ามาบอกกลัวมีปัญหา
ไม่
พี่แท็กบอกว่า
เดี๋ยวแท็กกลางมาอีกคนหนึ่ง ทั้งหมดปล้นไปเท่าไหร่นะ
เงินเท่าไหร่นะ47,000บวกเท่าไหร่นะ
41,000
41,000บวกเท่าไหร่บวก17,000
เฮ้ย41,000ท้วนดิกู27,000
ผมไม่รู้ที
เบ็ดเสร็จอะลองคิดได้ประมาณเท่าไหร่
เงินทั้งคู่อะ
41,000นะ ยังคาขึ้นที่เลขผมเลยเนี่ย41,000
ผมที่ผมขายเสร็จอะผมเปิดกระเป๋าดูมี33,000กว่าแล้วน้องผมอีก30,000กว่า
คูณ10
ไม่นี่ยังไม่สำนึกอีกเหรอ
จะตีใหม่ไหมล่ะปากหลามโนอ่ะ
นี่ผม
สำคัญเหรอเท่าไหร่อ่ะ
ฮัลโหลจะตีใหม่ป่ะครับปากหลามโนอ่ะ
ไม่ครับ
จ่ายไหมอะเงินอะหรือว่าจะ
จ่ายครับจ่าย
ไม่เอาเท่าเดิมนะไม่เอาที่ปล้นไปนะ
ครับครับ
ค่าเสียเวลาน้องผมค่ากระสุนน้องผมอะ M1 อะ
AD ด้วยครับ AD ด้วย AD หนักเลยอะ
M1 กับอาวุธ2ชิ้นอะเลือกเอา
เรียกมาตอนน้อยๆ
อันนี้โคตรถูกเลยนะ M1 อะ
ไม่ทีแรกผมเรียก
ตอนแรกเรียกกันน้อยๆเลยครับ
เวลาไปดึงกันมา
ไอ้คนชื่อแท็กไม่ยอมมาผมเลยให้พี่มาคุยเลย
พี่ตอนเรียกเลยเอาเลยพี่ถ้าเรื่องถึงแล้วคุยเลย
เดี๋ยวผมตามให้อีกที
มันกำลังมาพี่โทรละ
เรียกผมเรียกแสนเดียวนะ
ถ้าไม่จ่าย M1 ก็ขอหาย2อันเลย
ถ้าเขาไม่มาเอางี้แม่ ห่อสองคนนี้เลยเนี่ย จนกว่าเขาจะมา ไม่มาก็หายไปเลย
แต่เขาโทรหาเพื่อนไม่ได้ไงพี่ แล้วห่อเพื่อนไว้คนนึงก็ได้
ไงเฮีย
ไม่ต้องหรอกหายก็หายสองไปเลยรับผิดชอบร่วมกันดิ ถูกปะจ่ายล้านหนึ่งดีกว่าหายสองอัน มันก็เกือบ2 ล้านนี่
ผมตามให้อยู่ครับพี่
ด้วยถ้า2 ล้านก็มันเกือบ2 ล้านกว่าพี่ถ้าตีแล้วไอ้ถ้าล่มตีมา
มันอะไรล้านกว่านี่
ใช่
มันแล้วแต่ rate ด้วยพี่แล้วแต่ rate สโนคอยตอนนั้นอะ
แบบมาตรฐานไปเลย
ใครโดน2 ล้านมั้ง
อันนี้ใครโดนปล้นบ้างครับเนี่ย
ผมพี่บันเทิงครับ
อ๋อรวมแล้วทั้งหมดกี่บาทครับ
6 เกือบ 70,000มั้งผมไม่แน่ใจ
มาลีผมส่งให้ดูแล้วเฟซชื่อสิริชัยสุขารามส่งให้ดูในแชทละ
โทรติดไหมพี่เมื่อกี้
ติด
เขาบอกว่า
พอกำลังมา
M1 อ่ะมีเท่าไหร่เอาเท่านั้นอ่ะ
ตอนดูไว้เขาตี NTR เคสมันเยอะนะ
คิดดี
หายอยู่แล้ว
พี่เกตพี่
ฮะ
วันนี้หน่อย
สวัสดีครับพี่มาลีพี่รู้จักปังซิตี้ปังซิตี้อ่ะพี่มาลีเคยไปเล่นไหม
ล่าไปมาที่แลนด์พอดีเลยจังหวะแบบ
ใช่หรอ
เออที่ไหนมาเก็บของ
ไอ้บอลลอนบอกว่าพี่มันใส่หน้ากาก
ไม่ต้องละจกปูนไป
มันจอดรถตรงนี้ด้วยตรงที่เรายืนเลยอ่ะผมงงเลยจำได้เลยอ่ะไปทะ
ไม่
รับหลังใช่ป่ะชอบรับหลังหรือเปล่า
ผมรู้จักกับพี่สเต็งไงผมเลยขับมาหาเขา
อ๋อ
ก็ใช่ไงแล้วคุณไม่ได้ถอด
ชอบรับหลังเหรอ
พี่ต๊อดจำผมไม่ได้เหรอพี่
ใครอะครับ
ผมบุญมีไงที่เคยอยู่มาตอนตีกับนากากับบีซีอ่ะ
แล้วทำไมมาปล้นอ่ะ
ก็ตอนแรกอ่ะพวกผมไม่เห็นเขาใส่เสื้อแก๊งแล้วตอนไปจกก็ไม่มีบัตรแก๊งไงผมไม่รู้พวกพี่ลง underground
ทำไมยังกล้าทำวะ พี่ถามเลย